สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตรงไปฝั่งโน้นก็ไปประชาสงเคราะห์ชิดขวาครับ ประชาสงเคราะห์ วิภาวดีก็ออกซ้ายครับ เนี่ยครับตามป้ายเลยครับ ประชาสงเคราะห์ก็ลงอุโมงค์ได้ครับ ลงอุโมงค์ขวามือด้านหน้าเลยครับเนี่ยครับ เกิดเราไปวิภาวดีเราก็ออกซ้ายครับ ข้างหน้านี่ครับสามเหลี่ยมดินแดง เราก็เข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับ สำหรับรถใหญ่ก็ไปดอนเมืองไปบางปะอินก็ขึ้นทางด่วนได้เลยนะครับ ชิดขวาครับ เขาก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็มีวางแท่งบารีเออร์เต็มไปหมดเลยนะครับ เส้นนี้ก็สามารถทะลุไปพหลโยธินได้ด้วยนะครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายข้างโรงพยาบาลทหารผ่านศึกอะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็สามารถไปพหลโยธินได้ครับ ของเราก็ตรงไปสุทธิสารครับ สุทธิสารลาดพร้าวดอนเมือง ไปได้ทั้งนั้นครับ วันนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง เอ้ย 3:30ครับ 3:30ครับ ตรงนี้ก็รถมาจอดเข้าปั๊มน้ำมันเยอะเลยครับ ครับสะพานควายห้วยขวางลาดพร้าว ดอนเมือง สะพานควายก็ไป ไฟแดงข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ ห้วยขวางก็เลี้ยวขวาครับ ลาดพร้าวก็ตรงไปครับผม เดี๋ยวเราขึ้นสะพานข้ามแยกครับ แยกตรงนี้ก็จะเป็นแยกสุทธิสารนะครับ ใครจะไปสะพานควายก็ไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับเลี้ยวซ้ายไฟแดงข้างหน้าครับ จะไปห้วยขวางไป อินธรรมระ ฝั่งห้วยขวางก็เลี้ยวขวาไฟแดงข้างหน้าครับ เพราะอินธรรมระมันจะอยู่สองฝั่ง ด้านบนก็จะเป็นทางด่วนโทเวนะครับ มุ่งหน้าดอนเมือง ข้ามคลองข้างหน้าไปก็เป็นถนนวิภาวดี ซอยวิภาวดีซอย3แล้วครับ สามารถทะลุไปช่อง7ไป หมอชิดได้ครับ ไปสะพานควายได้เหมือนกันครับเนี่ยครับเดี๋ยวซ้ายข้างหน้าไปขนส่งได้ครับ กรมการขนส่งทางบกอะครับ วิภาวดีซอย5แล้ว ต่อไปก็ไปถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับ ห้าแยกลาดพร้าวเลี้ยวซ้ายก็ไปสะพานควายไปสวนจตุจักร ตรงไปก็ดอนเมืองครับ ลาดพร้าวกับรัชโยธินก็ต้องเบี่ยงครับเบี่ยงไปทางซ้ายครับ เพื่อที่จะขึ้นสะพาน เนี่ยครับสะพานตรงนี้มีสองสะพานนะครับ สะพานหนึ่งก็รัชโยธิน ลาดพร้าวสะพานหนึ่งก็สะพานนอกก็ดอนเมืองครับเดี๋ยวเรากลับรถครับ เดี๋ยวเราจะไปวิภาวดี20ครับ ใครจะไปหมอชิดไปสะพานควายก็ชิดซ้าย ส่วนเรากลับรถครับ นี่ครับกลับรถมาฝั่งนี้ก็เป็น วิภาวดีเหมือนกันนะครับ วิภาวดีฝั่งคู่ ตรงไปก็ไป สุทธิสารไปห้วยขวางไป อนุสาวรีย์ไปสามเหลี่ยมดินแดงครับ นี่ครับเราก็มาถึง วิภาวดี20แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วิภาวดี20